ข้อ สามสิบแปด เขาให้ f(x) เป็นแบบนี้มา แล้วก็ให้ f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสี่นะ ก็ถ้าต่อเนื่องที่ x เท่ากับสี่ แสดงว่าที่ x น้อยกว่าสี่นิดนึง ที่ x เท่ากับสี่ แล้วก็ที่ x มากกว่าสี่นิดนึงเนี่ย จะต้องได้ค่า f เท่ากันนะ ก็มาดูตัวนี้ก่อน ก็ตัวนี้เนี่ยเนื่องจาก x มันน้อยกว่าสี่นิดนึง ก็ต้องใช้สูตรข้างบนนะ จะเห็นว่าถ้าเกิดเราแทน x เท่ากับสี่ลงไปเนี่ย มันจะได้ศูนย์ส่วนศูนย์ เราก็ต้องมาจัดรูปตัวนี้ก่อนนะ ก็จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมีรูทอยู่ เราก็จะเอา conjugate ของตัวล่างเนี่ยคูณทั้งเศษและส่วนนะ conjugate ก็คือตัวนี้แหละ แต่ว่าเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางเป็นตรงข้าม อันนี้เป็นลบ conjugate ก็จะเป็นบวกนะ ก็เอา conjugate คูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็ข้างล่างคูณกันเนี่ย มันจะเข้าสูตรหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะ หน้ากำลังสองก็จะเป็น สี่เอ็กซ์ กำลังสอง หลังกำลังสอง รูทก็จะหายไปเป็นแบบนี้นะ แล้วก็กระจายลบตัวนี้เข้าไป ก็จะเห็นว่า สี่เอ็กซ์ กำลังสองเนี่ยจะตัดกันได้นะ ข้างล่างก็จะเหลือเป็นแบบนี้ แล้วข้างล่างเนี่ยดึงสามเป็นตัวร่วมออกได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วตัวนี้ดึงสองเป็นตัวร่วมออกจะได้เป็นแบบนี้ ก็จะเห็นว่า x ลบสี่จะตัดกันได้ ก็จะเหลือเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นลิมิตของตัวเนี้ยก็เอา x เท่ากับสี่ลงไปแทนในนี้ได้เป็นแบบนี้นะ ก็คิดเลขออกมาเนี่ยมันจะได้ สามสิบสองส่วนสามนะ ถัดมาสองตัวนี้ ก็สองตัวนี้เนี่ยมันจะสอดคล้องกับเงื่อนไขนี้ ก็ต้องใช้สูตรข้างล่างนะ จะเห็นว่าถ้าเราแทน x เท่ากับสี่ลงไปในนี้เนี่ย มันจะหาค่าได้เป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นสองตัวเนี้ยก็จะเท่ากันเป็นตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็จะต้องเท่ากับ สามสิบสองส่วนสาม เป็นแบบนี้ ก็ตัดสามทั้งสองข้างแล้วเอาสี่ย้ายไปหาร ก็จะได้ k เท่ากับแปดนะ ก็ข้อนี้ข้อถาม fk บวกหนึ่ง ก็แทน k เท่ากับแปดลงไป ตัวเนี้ยก็จะเท่ากับ เอฟ เก้า นะ เอฟ เก้า เนี่ยก็ x เท่ากับเก้า ก็จะสอดคล้องกับเงื่อนไขข้างล่าง ก็ต้องใช้สูตรล่างนะ ก็แทนค่า k เท่ากับแปด แล้วก็แทน x เท่ากับเก้า คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ ยี่สิบสี่ นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ ยี่สิบสี่ นั่นเอง